ขอบคุณนะคะ เอาอะไรก่อน เอาตอนนี้ก่อนไหม หนึ่งแถมหนึ่ง เป็นเซรั่ม skin skin นะ ปักหมุดให้อันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะ ตอนนี้เลย โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่งแถมหนึ่ง แบบนี้นะ หนึ่งแถมหนึ่ง อ่า concentrate ตัวนี้นะ กล่องสีนี้เลยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคน วันโรเซ่นะคะ เกี่ยวกับ sleeping mask นะ sleeping mask ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้นะ ตัวนี้เลยนะคะ จิ้มไปที่ตะกร้าดูนะ เป็นยังไงบ้าง เห็นสินค้าอะไรบ้างคะทุกคน เห็นสินค้าอะไรบ้าง ขอบคุณสำหรับการเข้ามานะคะ เห็นสินค้าอะไรบ้าง ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่า จิ้มไปตรงนี้นะคะ ใช่ไหม อ่า อยู่ป้ายตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม จะเห็นใช่ไหมคะทุกคน จะเห็นนะ จะเห็น จะ จะเห็นนะ จะได้มองเห็นนะ จะได้เห็นสัญลักษณ์